วันนี้ก็ ขอแจ้งข่าวบุญ กับท่านทั้งหลายในเนื่องจากบุญกฐิน วันที่ 30 ตุลาคม เป็นวันแรม1ค่ำก็จะเป็นวันทอดกฐิน ช่าง ก็มาแจ้งว่า ถ้าถึงวันนั้นก็สามารถวางแผ่นพื้นสำเร็จนะที่จะขึ้นชั้น2เริ่มวางแผ่นพื้นได้ก็เรียนเชิญทุกท่านเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพเป็นห้องนะเป็นห้องหรือว่าเป็นกอง กองเงินกองทองกองพื้นเงินพื้นทองนะ หรือทำตาม กำลังศรัทธาของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะว่าช่วงยุคนี้เป็น ยุคที่ ข้าวยากหมากแพง อยู่ การดำเนินชีวิตอยู่ก็ ค้าขายอะไรก็ มันยังติดขัดขัดสนอยู่ อธิษฐานเอาบุญต่อบุญ คือเอาหลังจากที่เราได้ ทำบุญกฐินจองบุญกฐินเหมือนกับวางมัดจำไว้ ว่าเราจะทำกฐิน ทำกฐินด้วย กองเท่านี้ สายบุญ ที่จะเกิดจากการที่เราทำกฐินมันก็ จะต่อเนื่อง ก็จะมีสายบุญที่เชื่อมกับศูนย์กลางกายเชื่อมกับสมบัติของเรา จะได้ตามสมบัติมาง่ายๆถ้าเรายังไม่ได้เริ่มทำ สายบุญก็ยังไม่เกิด สายบุญกฐินก็จะยังไม่เกิดแต่ถ้าเราเริ่มทำ สายบุญก็จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงให้ ใจของเราทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางกายเป็นหนึ่งเดียวกับบุญ ที่เราตั้งใจกระทำในงานกฐิน คือเราทำตั้งแต่วันเข้าพรรษาสายบุญกฐิน เราเขียนว่า ทำบุญกฐินก็สะสมไปวันละ เล็กละน้อยทำทุกวัน บางคนบางท่านก็ทำทุกวัน ไม่ได้ทำมากแต่ว่ามันเป็นสายบุญที่ทำบุญกฐิน มันก็จะทำสะสมไปเรื่อยๆนะก็ แจ้งข่าวบุญกับพวกเราท่านทั้งหลาย ให้บุญ กฐินได้เชื่อมกับสายสมบัติกับพวกเราให้เชื่อมกับ กับศูนย์กลางกายเชื่อมกับความสว่างของพวกเราให้มีความใสสว่างนะ เมื่อมีความใสสว่างความปรารถนาที่เราปรารถนาก็จะสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็ขอบุญที่พวกเราได้ตั้งใจ กระทำนี้ให้เป็น บุญ หล่อเลี้ยงสังขารอัตภาพร่างกายของพวกเรา ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาสุขทั้งกายสุขทั้งใจเย็นกายเย็นใจ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขบุญกุศลนี้ให้ถึงกับหมู่ญาติ ที่ท่านมีความทุกข์ทรมานหรือว่าที่ท่านละจากโลกนี้ไป ให้ท่านได้สมบัติหรือได้บุญกับที่พวกเราได้ทำอุทิศส่วนกุศลไปให้ จงทุกประการเทอญ